มือนคนเจ๊กนะเป็นใส่หมวกอย่างนั้นเลยองค์ท่านน่ะเหมือนเออหมวกเจ๊กก็เหมือนรอ เหมือนพระสนมรอห้า
อื
เหมือนกัน
ม
รอมาก
เห็นองค์เดียวใช่ไหมครับ
องค์เดียว
อืม
แล้วพอ
หน้าตาสีผิวเป็นยังไงครับ
โอ้โหขาวเนียนขาวเนียนสวย
อืม
แล้วกลับไปก็ถูกหวย
อื
<laughs> แล้วก็ไอ้นั่นน่ะแม่บ้านน่ะ
ม
มีนางรำมันนางฟ้านะรำจากต้นไอ้ไอ้นั่นสับปะรดน่ะ
ครับ
รำเข้าไปบ้านแล้วก็รำออกมา แล้วก็ถูกหวยกัน
อื
<laughs>
มโอ้สุดยอด
เนี่ยมาที่นี่แหละ แต่เขายังไม่ได้สร้างอย่างนี้นะยัง
เมื่อนานยังครับ
นานแล้วหลายปีแล้ว
หลายปีเนอะเมื่อก่อนเป็นป่าเนาะครับลุง ครับเป็นป่าตอน
เป็นป่าแต่ทางทางนี้ไอ้นั่นมันยังไม่ได้ทำ อันนี้มัน
อันอันนี้เขามาบูรณะใหม่ใช่ไหมครับเสานางเรียงครับ
อันอันนี้ อันนี้ใหม่หมดเลยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยใหม่หมดเลย
แต่เมื่อสมัยก่อนมันเป็นป่าเสานางเรียงนี่ยังไม่มีเนาะ
อืม อืม
อืม
โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวพอถึงเทศกาลสงกรานต์อะไรพวกเนี้ย ก็จะมีนางรำมาจากเขมร
อื
มารำอยู่เนี่ย
ม
มารำถวาย
แต่ที่ลุงเห็นท่านนั้นคือ ใส่ชุด เครื่องทรงเต็มยศเลยใช่ไหมครับ
เต็มเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
สวยสวยมาก
ท่านชื่ออะไรเนาะรู้ชื่อไหม
เจ้าอะไรนะไอ้นั่นองค์ อะไรอะรามันรามันอะไรนั่นน่ะ
ชัยวรมันบ่
เออรามันนั่นแหละ
ชัยวรมัน
เออ
โอเคครับประมาณนี้ครับผม
ครับ
ครับตามความเชื่อนะครับผมปราสาทสด๊กก๊อกธมครับ นี่ โอเคครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ชอบ ก็กดไลค์นะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแมวกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะ พาไป ให้ทุกคนโชคดีนะครับเดี๋ยวจะพาไปถ่ายชมแล้วก็ สายมูพญานาคก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแมวไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตามรอยเมืองโบราณด้วยนะครับผมโอเคครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ